โอ้มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับ
เห็นไหมครับออเดอร์เราเยอะนะครับ
ชุดใหญ่มาอีกแล้ว
ชุดใหญ่เลยทีนี้
อ่างล้างหน้า ชุดใหญ่
นะครับอ่างล้างหน้า
เต็มรถอาญะ
อาญะเลยทีนี้ ออเดอร์นะครับ ลูกค้าสั่งนะครับ เราก็จัดให้ เนี่ย งานนี้ต่างชาติ
อ่างล้างหน้าใหญ่ๆเลยอ่ะ
โรงแรมแล้วก็
เขาชอบมากเลยอย่างเงี้ย
ต่างชาตินะครับ ชอบมากเลยนะครับ เอาที่แตกๆเขายิ่งชอบ
ใช่
แต่เขาจะไปทำเรซิน
เรซินครับ
เรซินอันนี้อย่างไอตัวนี้เนาะผู้กองเนาะ
ใช่แตกๆก็ชอบมาก
อันนี้หน้า 50ไหมครับเนี่ย
ไม่ถึง45
อันนี้45นะครับ หน้า45
40เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยชอบมากเลย
เนี่ย อย่างนี้นะครับ เนื้องานแบบนี้นะครับ เขาจะไปทำเรซินเนาะ
แตก
งานแตกงานแตกธรรมชาตินะครับ ผมเขาจะไปทำ
ใช่ อย่างเงี้ยโจ้เลยเนี่ย
โอ้สวยสวย
ชอบมากเลยอย่างเงี้ย
นี่นะครับ อ่างล้างหน้านะครับ ไล่มาตั้งแต่หน้า 30 30 35 40 45 ได้หมดนะ
ได้หมดเลย
ขอให้ลูกค้าสั่งนะครับ
มากึ่งได้หมด
นี่กลึงได้หมด แล้วก็หลายคนหลายท่านว่ามอดจะเจาะไหม
เดี๋ยวเราเคลือบแล้วไม่มีปัญหา
เนาะถ้าเคลือบแล้วไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ เอาไปก็ต้องเคลือบอยู่แล้วนะครับ ผม แล้วก็แกน ไม้ก็ติดแกนเห็นไหมครับ ติดแกน แล้วเพราะว่าไม้มันเป็นไม้ท่อนนะครับ เรามากลึงมาทำใช่ไหมผู้กอง
ใช่ครับ
นี่นะครับผู้กองจัดมาอีกแล้วนะครับ ผม
มา
ลูกค้าสั่งเยอะแยะเลยช่วงนี้นะครับเผื่อท่านไหน
ใหญ่ไฟ
ตรงงานนะครับ ตรงงานที่ต้องการนะครับ
ส่งรีสอร์ท
หรือเอาไปดีไซน์ในงานต่างๆนะครับ รีสอร์ทโรงแรมนะครับพวกสปานะครับ
คารพวกนี้นะ
ภัตตาคารอย่างนี้ครับผมเอาสวยงามนี่ประมาณนี้ครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นลูกนั่งแบบกลึงนะครับ ผมแบบกลึงก็มี
ดีไซน์
โอ้โหมาเต็มรถอายะเลยวันนี้ นี่นะครับ
อันเงี้ย
ฝากด้วยงานกลึงทุกรูปแบบนะครับ ถ้าท่านไหนที่สนใจอยากจะให้กลึง สอบถามผู้กองมีโต้ได้นะครับ โดยตรงเลยนะครับพูดวางออกแบบออกมา
ใช่
ชอบขนาดเท่าไหร่ยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับได้พูดคุยกัน
ครับ
นะครับเบอร์โทรครับผู้กองครับ
0899023319 ครับ
ติดต่อได้ตรงเลยนะครับ ผม
ใช่
จะได้
ไปคุยกันเลย
คุยกันนะครับ ว่าตกลง
แบบไหน
ราคาเนื้องานผ่านโดยตรงเลยนะครับ ผมผู้กองมีโต๊ะ
ไม้โชว์ไม้หน่อย
หรือว่าฝากติดตามนะครับ ผู้กองมีโต๊ะด้วย แล้วก็พวกไม้ 4 เมตรนะครับ3เมตร80 4 เมตรมีนะครับ ผม
โหลครับ
เรามีรองรับลูกค้า
ใหญ่
นะครับ ฝากติดตามด้วยครับ ผมสวัสดีครับ
ครับขายยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ได้ผ่านะครับรอให้มันคลายน้ำก่อน ส่วนแผ่นนี้ก็จะเป็นแผ่นอะไรนะแผ่นไม้จามจุรีนะครับ แผ่น top โต๊ะนะครับ ผมยาว 4 เมตรนะที่จริงเราเก็บไว้ยาว 4 เมตรนะครับ นี่แต่ถ้าอยากได้สัก3เมตร60 3เมตร80ได้ยังมีเยอะนะครับ ไม้ อันนี้ก็คือแค่ส่วนหนึ่งนะครับ เป็นไม้เศรษฐกิจเป็นไม้ที่
ไม่มีตังค์ซื้อหรอก
เรามาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ เป็นโต๊ะนะครับ
แต่นั้นไม่มีตังค์
แผ่นยาว3 เมตรก็มีนะครับ ฝั่งนี้ด้านใน นี่เรายังไม่จัดระเบียบนะครับ ผมยัง ติดขัดอยู่นี่ยาว3 เมตรหน้ากว้างเมตรเลยนะครับ เผื่อท่านไหนชอบนะครับ แผ่นนี้นะสวยครับสวยมากสวยมาก เอาแผ่นนี้เลย แห้งสนิทแห้งกิ๊กเลย นะครับ เปลือกร่อนหมดแล้วมีสองแผ่นนะครับ มีสองแผ่นมีสองแผ่นลุงป้านะอาท่านไหนที่อยากได้ไม้หน้าเมตร นะครับ ไม้หน้าเมตรหนา3 นิ้วยาว3 เมตรนะครับ จัดได้เลย มีแค่สองแผ่นเท่านั้นนะครับนี่แผ่นด้านล่างแล้วก็ด้านบน นะครับ เอาราคาสุดพิเศษไปเลย ถ้าหน้าเมตรนะครับ มานั่งเราก็ใหญ่ 45เซนติเมตรขึ้นไปหนา3 นิ้ว นะครับ
ไม้หน้าเมตร
จัดเลยครับผม 22,000 บาทให้ราคาพิเศษนะครับโต๊ะพร้อมมานั่ง 2 ตัว นะครับ แต่ถ้าหน้า 75เซนติเมตรขึ้นไปหนา 3 นิ้วยาว 3 เมตรนะครับ เริ่มต้นที่ 18,000 บาทนะครับ ผมประมาณนี้ โต๊ะพร้อมมานั่ง 2 ตัว แจ้งราคาประมาณนี้นะครับคร่าวๆหรือว่าถ้าต้องการข้อมูลที่ชัดเจนหรือพูดคุย นะครับทักเข้ามานะครับ สอบถาม
เลย
ทางแชท หรือ add ไลน์เข้ามานะครับ
ไม้ร้อยเลยสีนี่ร้อยเลย
สอบถามได้ นี่เนาะอันนี้ทำสไตล์แบบคลาสสิกเนาะ
หน้าร้อย หน้าร้อยครับหน้าร้อย
เนี่ยนะครับสไตล์ free form ยาว 4 เมตร
ประมาณ
โอ้โหไม้ร้อยเลย อันนี้หน้า 70 ครับ
70
ส่วนหัวก็ 1 เมตร
ใช่
ช่วงกลางก็ 70 ช่วงหัวก็ประมาณเมตรหนึ่ง
ใช่ครับ
หนา 3 นิ้วนะครับผม นี่เรา ดีดเป๊ะๆเพราะได้วัดทุกวัน นี่นะครับ ชุดนี้นะครับ สนใจรีบทักเข้ามา นี่แหละ ชุดนี้ที่ว่าลูกค้า เขาชอบนะครับ ชอบสไตล์ free form หรือว่าจะชอบแบบ
ไม้ร้อยเลย
แบบตรงๆนะครับ เดี๋ยวเราคัดหาให้
หน้า90ตัวนี้มีหนาที่เราอัดเข้า
ตรงนี้เราอัดให้โจ๊ะเลย
ครับ
ฝากด้วยครับ
อืม
สวัสดีปีใหม่นะครับทุก
อ่า
ท่านนะครับผม
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลย
ผู้กองอวยพร
อ่ะ
FC ลุงป้าน้าอาหนึ่ง
ครับ ขอให้โชคดีตลอดปีใหม่นะครับร่ำรวยทุกคน
อุดหนุนโต๊ะกันเยอะๆ
อุดหนุนโต๊ะกันเยอะ
<laughs> สวัสดีครับผม
ๆครับครับครับ